กว่าจะรู้ใจกันมันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลานานนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม บน เส้นทางยาวไกล ร่วมฝ่าฟันไว้ ก้าวไปด้วยกัน จำวันนั้นยังจำ เคยร่วมกันทำด้วยความมั่นใจ สุขเราก็เคยร่วมเสพ เจ็บเราก็เคยร่วมเจ็บ จดจำไว้ เหมือนวันเก่าๆจดจำไว้ เพื่อนวันเก่าๆจดจำไว้ ถึงวันเก่าๆ
โอเคสุดท้ายนี้ของวิดีโอนี้ก็อยากจะบอกว่าต้องขอบคุณก่อนเลยก็คือขอบคุณเจโบด้วยที่ ถ้าไม่ได้โบเนี่ยก็วันนั้นก็คงไม่ได้เจอกันนะเพราะโบเป็นคนประสานงาน จองร้านทุกๆอย่างนี่ถ้าไม่ได้เจ๊แกนี่ก็ไม่ได้เจอหน้ากันแหละ เออเราอยู่ด้วยกันมาตั้งสามปีนะก่อนที่ตอนที่อยู่ตอนมัธยมนี่ก็ ก็ ก็ได้เรียนรู้อะไรกันไปนะ คนนู้นต่อยคนนี้คนนั้นต่อยคนนู้นอาจารย์ร้องไห้อาจจะอะไรเยอะแยะไปหมดเผาโรงเรียนก็ดี ก็มันทำให้เราได้แบบรู้จักกันแล้วก็ มีความสุขที่ คือรู้สึกว่าโชคดีที่เราได้อยู่ห้องเนี้ยนะตอนแรกเอ้ยอยู่ห้อง สิบเจ็ดคงจะน่าเบื่อไงแล้วก็มีความสุขมากนะแล้วก็ขอขอบคุณที่วันนั้นเพื่อนๆได้มามากันถึงเราจะกลับก่อนแต่วันนั้นยุ่งจริงๆแหมนัดเพื่อนด้วย แล้วก็ ขอบคุณ ชัชวานด้วยที่ เป็นหัวหน้าห้องที่เยี่ยมยอดกระเทียมเจียวเกี่ยวอะไรวะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากแล้วก็ สำหรับคนที่ไม่มาก็โอกาสหน้าละกันนะ โอเคโชคดีบ๊ายบายและสุดท้ายนี่เลยนะถ้าสิ่งอะไรที่ทำไม่ดีไว้กับเพื่อนๆห้อง สิบเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะพูดไม่ดีจะ ก็แล้วแต่ที่ทำให้รู้สึกเอ่อไม่ชอบใจอะไรอย่างนี้ก็ขออภัยโทษด้วยนายศักดินสันและผิดไปแล้ว